คันนี้คนหลายหลาย
สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่ ด่านถาวรวัดปากแซงครับผมโอ้มาว่าท่านลำแหลกพุ่นนะ
ทางลงทางลงท่าเรือ
เรือเพิ่นออกแล้วครับ นี่พูนทางลงไปท่าเรือ เพิ่นเอิ้นท่าเรืออีหยังเนี่ย
ท่าเรือ ข้ามฟาก
พูนพี่น้อง
ไทยลาวด่านปากแซงด่านถาวรบ้านปากแซง
ท่าเรือข้ามฟากไทยลาวด่านถาวรปากแซงนะครับเด้อพุ่น
บรรยากาศสวยงาม
เบิ่งนะบรรยากาศสวยงามครับแต่ว่าน้ำจะขุ่นแน่เนาะ
น้ำขึ้นเลย
น้ำขึ้นแน่ขุ่นแน่พี่น้อง มาบ่ทันเพิ่นออกบางหันนี่โอ้ย พุ่นเพิ่นก็สิข้ามไปฝั่งนั่นแหละครับ ฝั่งนั้นเพิ่นเอิ้นหยังล่ะบัดนี้
ปากสะพานมั้งครับ
<laughs> ฝั่งตรงข้ามวัดปากแซงนี่เด้อพี่น้องเด้อจักเพิ่นเอิ้นอีหยังท่านได้มีข้อมูลหยังอยู่ครับมาเห็นโอ้ยงามหลาย
สะพาน วัดปากสะพานตรงข้าม
อื ม พี่น้อง ที่เพิ่นว่าสิเฮ็ดสะพานข้าม ไอ้ไทยลาวแห่งที่ห้าที่หกน่ะก็สิบ่แม่นอยู่นี่บ่
แถวนี้ล่ะ
เนี่ยจักจักอยู่จุดใดเด้อพี่น้องเด้อก็สิแม่น พุ่นกำลังข้ามไปพุ่น
เรือแต่ว่าอยู่จุดนี้เรือแต่ว่าอยู่พู้น
เออ ให้พี่น้องสวยงามเด้อครับเด้อ โอ้เพิ่นออกอยู่เรื่อยๆครับปูนโขดหิน สวยงามหลายครับผม บรรยากาศดีครับ สวยงามหลายพี่น้องสวยงามหลาย พี่น้องคุณอ่ะมันกำลังลงเรือแล้วเต็มลำเลยเอาลงน้ำคือกันเด้อ <laughs> เบรกดีอยู่เนี่ย
มา
<laughs> เบิ่งเรือสองลำนี่มันเรือหาปลา โอ้ยโอ้พี่น้องเขาจอดอยู่นี่แล้วเนาะ <laughs> หวาดเสียวคือกัน
มันจอดหลายคันตัวนี้โอ้หมองทางลงเขา
พูดตรงนี้โอ้
เขามาจอดกันเต็มเลยหาปลาแถวนี้
ยลมแห้ง กำลังสิออกแล้วพี่น้องเอ้ยเต็มลำเรือแล้วก็ออกได้ บรรยากาศสวยงามครับมื้อนี้ แดดบ่ค่อยมี ลมแห้งครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ สวยงามมาก ไปแล้วเด้อพี่น้องเลยเต็มลำเรือเลย ของก็เต็มท้าย ไปแล้วพุ่นแล้ว ครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศด่านถาวรบ้านปากแซงครับผม พี่น้องสปป.ลาวเต็มลำเรือเลยครับ พาพี่น้องขึ้นเมื่อแล้วขึ้นเมื่อแล้วเบิ่งบรรยากาศพุ่นนะสวยงามมาก โอ้ยใครแน่มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบรรยากาศดีครับ เออสั้น <laughs> ข้างกระลาดสั้นเด้พี่น้อง
โอ้ยระวังลื่นเด้อ
หวาดเสียวเนี่ยจักหน่อย
โอ้ย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ อุ้ย
ตากล้องกระยานรถผ้าสแลก
อุ้ยปูนเด้นี่
หวาดเสียวหวาดเสียวแล้วว่ะเบิ่งได้พี่น้องโอ้สวยงามหลายครับ ตรงนี้อยู่ท่าด่านครับท่านกลับไปเราคิดถึงครับอยู่ฝั่งพุ่นจะเป็นท่านมาเราดีใจท่านกลับไปเราคิดถึง แบกลงเองเลย ไม่ต้องใส่หลอกยากเลยพี่น้องเลย แบกลงไปเองเลย แต่เป็นมาจากกรุงเทพกรุงเทพ มาจากกรุงเทพมาจากเที่ยวมาจากซื้อของซื้อย่างเพิ่นก็ แล้วพี่น้องก็ใส่หลอกลงไป ใส่ดูขนก็ขน เห็นแล้วครับเรือเพิ่นก็กำลังมาครับ ซื้อบัตรเรือแล้วพี่น้องเด้อ ห้าสิบบาทนะ ซื้อแล้วก็ลงเรือเลยพูนเรือถ่ายพุ่น แล้วพี่น้องของเพิ่น ก็กำลังเอาของมาแล้วทยอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับแล้วก็สิเอาใส่หลอกลงไป ของเพิ่น ของเรา พากันนั่งลงถาหลอกถาหยังแล้วพี่น้อง บรรยากาศ นั่งถาเรือ นี่ขนของลง มันก็สิเอาขึ้นใส่หลอกนี่แล้วพี่น้อง โอ้ลงไปพุ่น นี่พี่น้อง น้ำของ โอ้โห ขนลงไปเองเลยบ่ ขึ้นมา เขาสิเมื่อบ้านพี่น้อง ขนลงไปเองก็บ่ไหวแล้วสิได้จ้างใส่หลอกลงไป คนกำลังเริ่มมาเรื่อยๆครับผม มารถตู้แน่รถทัวร์แน่ไผของบ่หลายก็ ขนลงไปเองถ้ามันหลายเพิ่นก็ใส่หลอกลงไปแล้วพี่น้อง นะเพิ่นกำลังตกลงราคากันว่าของนี่สิเท่าใดจังใด <laughs> ของละหลาย <laughs> ตกลงกันอ่ะ ขนของซอยกัน <laughs> ขนซอยกันครับผม เรือก็กำลังมาหับแล้วพุ่นนะ เรือเพิ่นก็กำลังมา พุ่นนะเพิ่นซอยกันขนลงหลอกเด้อพี่น้องเด้อ อืม ซอยกันขนลงหลอกโอ้ยเต็มหลอกเลยนะครับเด้อ ขนลงไปเต็มหลอกเลย <laughs> บรรยากาศดีครับท่าด่าน นี่เป็นท่าเรือบ้านปากแซงหรือว่าเป็น จุดผ่อนปลนถาวรบ้านปากแซงครับ ของมันยังสิใส่เรือลากลงไปส่วนคนก็ย่างลงไป ถ้าขึ้นเรือเลยครับ เออกำลังมาพุ่นนะ ครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้ซ้ำนี่เนาะครับเนาะเดี๋ยวพอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับผม